เพราะฉะนั้นบุคลากรที่อยู่ในห้องนี้ทั้งหมดในวันนี้เรา
ชุมชน ตามนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ยากจนกลุ่มเปราะบางกลุ่มคนผู้ด้อยโอกาสที่ยังขาดทักษะในการใช้แอปพลิเคชัน คนกลุ่มนี้ได้ไปเข้าคิวรอใช้บริการจากธนาคาร ของรัฐและภาคการแก่ชุมชน ในการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านโทรศัพท์มือถือ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพคนและชุมชนตามนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ประจำ
ทำในช่วงสั้นๆนะครับและท่านแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน ในเบื้องต้นทางสาธารณสุขอยู่นะครับก็ได้มีโอกาสหลายโอกาสนะครับได้ได้มีโอกาส ได้ประชุมนะครับ เขา เวลา กินข้าวที่กระทรวงขออนุญาตเรียนว่าวันนี้ กลไกมือไม้นะครับทั้งสองท่านผอ.เมื่อกี้ว่า ถ้าดูจากข้อมูลแล้วห้า เป็นประธาน
เล็ก หรือว่าเพิ่มจากบัตรเดบิตนะครับ ถ้าท่านไหนมีบัตร เอ ที เอ็ม ท่านไหนอยากได้ username password ก็ไปเอาที่ธนาคารนะครับ แล้วก็มาเลือกบัญชีที่จะผูกกองบัญชีกลางเขามองว่ามันเป็นการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ มันผิดพรบเขาเลย การมาเช็คยอดกับร้านที่เขาไปรูดว่าเช็คยอดที่ตู้ เอ ที เอ็ม